ไปโอ้ยด่านนี้
วิดันไม่ดันไม่ดันไม่
โอ้โหมันหลงแล้วเว้ยเพื่อน
อุ้ย
นี่
อ้าว
มันลุมบุญ
ตัวอะไรวะน่ะ
เขาปั่นอยู่กับนาเดีย
มาเลยไป โอ้ยลืมปืนเนี่ย
ไม่ได้ว่านาเดียนี่ว่าอากีดา
ที่เจอไหนเนี่ย ทำอะไรวะมิเกล่า
โห อะไรวะเนี่ย
อ่าเจอมิเกล่าอีกเพื่อน น่าจะเจอเอเลี่ยนมากกว่ามั้ง
วิมันมีแฮกรูน
ดูดิไม่เชื่อดูสิ
เฟิงหมิ่นน้องอ่านหรอ เอ้าไอ้เหี้ย
ออกได้ครับ
ไล่ก็ไล่ไม่สุดอีดอกนี่
ตรงนั้น อ่าไล่จับพี่เชคต่อไหม ดีอ่ะ
เขาปั่นอยู่เครื่องเดิม
อือหือ
พิมพ์แล้วบอกนะ
เขาต้องตีอ่ะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วมัน
สวัสดีค่ะพี่
มีระเบิดประตู
รอบวนแบบไม่ดีเลย
ไอ้นั่นหรือเปล่าวะไอ้นั่นน่ะ
ไม่ดีแบบไม่ดีจัด
ระเบิดประหัว ที่กับผู้เครื่องเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีค่
เพื่อน
เดินไล่เครื่อง
ะ น้องฝ้ายสวัสดี
ไม่เกือบโดนว่ะ
มาเอาอะไร
สวัสดีคุณดันโชเคสด้วยนะคะ
มามา
เปลี่ยนชื่อทวิตหรอ
บอกแล้วมัน ก็ต้องหาเอาให้ไฟก่อนนะ
ครับครับเลยเธอ
ที่ไหนวะมัน
มันวนไม่ได้อ่ะยิงได้อ่ะ
โอ้ยมันล้มอีกแล้วดู
เออแล้วเขาพับไม้แล้วมันทำไมมันไม่ลง
อะไรวะน่ะดันโชเคส ไอสัตว์อะไรวะน่ะ
มา
โอ้อยู่ดีก็ห่วงเครื่องนั้นเฉย
มาแล้วเจเลย
โอ้โหโดนกูอีกคนถามจริง
อ้าวโดนนี่จิ๊บแข็งแล้วโห แม่นจัดนะไอ้เนี่ย
เรื่องราวดีๆเวอร์
น่าจะโดนกูอะ ไอ้เพื่อนเออสวย
เฮ้ย
ไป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 แล้วพี่เจน
ขอโทษนะคะ
อ่าไอ้นี่ก็ยิงผม ไล่ผมแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยค้าง ค้างหมด
เมตรอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ my god
เหี้ยอะไรเนี่ย มันนี่หินหัวคอยเลยเนี่ย
ฮัลโหลคุณเซียนสวัสดีค่ะ
แก้ไม่ได้ เอ้ยฮิวไม่ได้ฮิวไม่ได้ ต้องหาให้ไฟ โอ้โหตรงนี้ก็แอบได้นะ
ใครวะไม่เห็นจะรู้จักเลยแบนออกไปเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ เหลืองๆมีนะไอ้เหี้ยโดด
แถวนี้มีเพื่อนหรือเปล่า
ไอ้ตาต่างโง่ๆอ่ะ
I need healing.
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนน่ะนั่นมันเป็นยานอวกาศใช่ป่ะ เฮ้ยตรงนี้เล่นได้นะ
แบนเนี่ย
อุ้ย
สวัสดีค่ะพี่เชอ
อ้าวเฮ้ยเดวิดคิงเด้อ้
โอ ย
สวัสดีค่
ลุงอ
ไปไหน
ะ
ย่างไกล
อ่ะวะ โอ้นี่ไม่มียาเหรอเพื่อน
เอะ
แบนคนเนี้ยอยู่ดีๆเข้ามาด่า
ถามจริง มาแล้ว
สนุกนะด่านใหม่เล่นยังไงก็ไม่รู้เมควนไม่ได้เลยฮัลโหล
อยู่ก่อนปะ โอ้ยเพื่อนเอ้ย ทำไมไม่ฮิวก่อนปะตกฟัก โอ้ตูนคนละคน มึงไปช่วยไหมมิเคล่า
ผมคอบ้านฟ้า เป็นขวาล่าง
ไอ้เพื่อนช่วยไหมเดวิด
จริงเหรอมันวนไม่ได้อะมันวนกับ รอบเล็กด้วยอะไม่รู้จะวนกับตัวพวกกระต่ายพวกลุงปืนยังไงอ่ะไม่คิวเลย
เออ หาไม่ไฟที่ไหนวะ
ไลฟ์ตั้งแต่เจ็ดโมงงงมาก
ตาม มาครับ
ว้าย
ว่าอยู่ว่าอยู่ เพื่อหาไม่เจอนะเว้ย ให้เพื่อนหาเถอะ
เฮ้ยมันมีในยานเอเลี่ยนด้วย
เออมาเดี๋ยวเขาคิดว่า
เออมองไม้มาปะ
ไม่รู้จักเลยฮัลโหลดันชูอะไรสักอย่างนะคะ
น่าจะอยู่กับเจน เดวิดอะ ไม่มีนะพี่ปั้นมามามา จับโดนไม้
เอามาเอามาเขาเอามา
โอ้โหไอ้เหี้ยจังหวะนี้แหละไอ้สัตว์
ดีจังเขาไม่มองไม้
แค่มาชักกระสุนอะ
เมเทพมีน้อยเมเทพที่เป็นแบบ
น่าโดนกู
เมเทพที่กะโหลกกะลาปลากระป๋องจัดเลย
ไปไอ้เหี้ย น่าโดน ไม่มีเล่นอะไรเลยโอ้โหแบบอะไรเนี่ย
ไม่รู้จักเลยพี่คิตตี้ใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็เข้ามาด่าอีกเนาะ
โอ้โหด่านนี้ ไม่มีจะเล่น ไอ้เหี้ยยังเปล่าๆเลยปะ ยังไปหาสองคนแล้ว น่าจะไปหาเดวิดอ่ะ
เออ จะวิ่งไปไหนได้บ้างวะเนี่ย
ไปหาไปหาเจมไปหาเจมเดวิดมาช่วยได้
โอ้ช่วยเพื่อน
เลย เหี้ยหาเหี้ยอะไรของเนี่ย หาของเล่นไฟไม่เจอด้วยเดวิดจริง นี่ของมึง ไปปัดพิจารณา ง่ายง่ายได้ไล่เจมไปยาว
ไปดีกว่า ไปไหนก่อน
เจมไปไหนวะ
ไปดีกว่าคือไปไหน
สารที่อะไรมาเนี่ย
ไม่
ไม่เจอบ้างของเล่นไฟอ่ะ
จะไปไหนอยู่
ไอ้เดวิดมันปั่นเครื่องไหนวะเนี่ยหลง เออเครื่องนี้ก็ได้เออ
มึง กูเล่นไม่เป็นด่านนี้
น่าจะ
ติดตามตั้งแต่ตุลาหกห้า
อ่าเจอวิกล่าอยู่
ใครอ่ะไม่รู้จักอ่ะ คนในเกมเปล่า ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ติดตามตั้งแต่ตุลาหกห้า
เอ้ยน่าจะปั่นอยู่ เอ่อไอยานอวกาศยานอ่ะแม่ยานใหญ่อ่ะ มีเครื่องอันหนึ่งอยู่นะ ยังไงเดวิดหาหอยไฟไหม เกมเล่นตรงไหนวะ
อ๋อมันมีลบมองไม่เห็นเพื่อนเหรอ
สวัสดีค่ะพี่เชอ
โอ้ตรงนี้เล่นได้นะ เฮ้ยแต่ภาพมันต่างนะวะ
เฮ้ย
ต้องเหนือเหนือ
เอ้าจะไปไหน
ไหนวะกูลืมไปแล้ว
ดีเข้าไม้เฉย
ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ ไอ้เหี้ยเอาไฟอยู่ตรงนี้ เหี้ยแล้วเอ้ย ทางก่อนทางก่อนไม่ไฟ
ไปทางไหนแล้ววะเนี่ย
พี่เจน มามาเลย ตรงไหนวะ
ไล่ล่าดูเดือดมากอย่างกันในหนังเอเลี่ยน เขาบอกว่าไอสัตว์อะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้โหพี่มาคนเดียวไม่รู้เลย เอ้าพี่เจน
กูถามจริงเดี๋ยว
น่าจะหก
ไปไป เจนเออสวย
โอ้โหไม่มีที่ไปดิ
บายไอ้ไฟ มันอยู่ปั่นเครื่องไหนวะ
แม่งเลย
รอให้ที่
ไม่ใช่นั่นเซีย คนที่รอแก๊ปอะเซย่าไม่ใช่หรอ
เหี้ยโดนยิงไหมเนี่ยกู ตอนนี้ เอ้ยมันไล่ไม่หยุดพี่ถึงจะตามผมโอ้โหโดนแล้วดอกทีนึง ได้โหลดได้โหลดได้โหลดโดน
อย่าบอกนะว่าเซย่าเปลี่ยนชื่อ
ไอ้เหี้ยตายชิบหายเลย โอ้ อุ้ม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  มิเคล่า มึงทำอะไรได้วะมิเคล่า ว่าไปอุ้มพี่เจนอ่ะ ไป
ชีเป็นใครอ่ะไม่รู้เซย่าหรอไม่ใช่
ไม่มีอะไรเหรอเนี่ย
เซย่าไม่ได้เปลี่ยนชื่อนี่
มิเคล่า มึงอยู่ไหน
จังหวะธรรมชาติ
เพื่อไม่ล้มตรงนั้นหรอก
โอ้แล้วอยู่ดีๆก็เข้ามาด่านะอืม
เออมึงเข้าใจกูได้ไอ้เหี้ย มึงไปนู้นเต็มนู้น เออ ไม่ใช่เอาฮิวไปเนื้อมานั่นนั่นนั่นเป็นฮิว ถ้ามันไปชุบแล้วมันมันจะเจ็บอยู่ดีเลยไม่ใช่แล้ว โอ้จะ ชาร์จเอาไว้ก่อนเออเต็มหลอดแล้วไม่ไม่ต้องเต็มหลอดมาก
โอ้คือมึงก็จะกู
เดี๋ยวมันไม่หายไม่เจ็บหรอก
ไอ้เชี่ยทางตัน
ให้บิคิล่าฟื้นตัวเองก่อน
เขามาเปิด
แล้วก็จะหายเจ็บแค่นั้น ใช่ป่ะ
ตายละ
ไอ้ยมันเป็นยังไงอ่ะเพื่อน เจน ตายแล้ว
อาจจะเคยโผล่มาแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ว่า
ยังไงดีวะเนี่ย โอ้โหประตูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ
มันมีกั้นประตูอยู่บ้าง
้ ยังไงดีพี่เจน
เพิ่งเข้ามาพิมพ์ตอนจุลาย
โอ้โหไม่อยู่จริง
ใครไม่รู้จักอะสวัสดีค่ะพี่เอ
เอ้
ฟ
ยมัน
พี่เอฟเขาตุยไปแล้ว
เดี๋ยวได้จะไปจริง มาแล้วเจนมาแล้ว น่าจะโดนอ่ะ
น่าจะมีกั้นประตูนะเขาไม่ยอม
เหี้ยอยู่ไม่ได้ไว้จับ นี่ไงล่ะเป็นไงในกระโดดติดโรลเลอร์ได้สัตว์
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะน้องเลยวะชื่อน้องอะไรวะ
เจน
น้องอั๋น
นะ
น้องอั๋นนี่แอบตึงอยู่เหมือนกันนะ
มา เฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยเขาวิ่งติดอีกแล้ว
คือเขาสามารถไปไหนได้บ้างอะ
ผมรอสแตนบายอยู่พี่ ไปดิคิว
ถือว่าโดนสั่งประหารไปแล้วกันก็อยู่ดีๆมาเข้าไอสัตว์อีสัตว์อะไรก็ไม่รู้
อยู่หลัง ไปได้ไอ้เดวิคิวเลย
เนี่ยเป็นจ้ะลำไยฮัลโหล
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
ใครก็ไม่รู้
ไหนวะ กีฬา
ไปอีกบาน
พี่แอฟวันนี้ขับประตูอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว เอาอะไรมาเนี่ย จะขอสาวอ่ะ
เออ เออรอด้วย หาประตูไปเจอดิ
น่าจะไปวิ่งบันเนี่ย
เอ้ามันไม่
มันตามมันเหมือนมันตามหลังมาเลยอะเธอคิดว่าไง
เอ๊ะ
ใช่มันมันตามหลังเราอยู่เธอ
แล้วที่เธอมาไหนเนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้เธอประตูอยู่นี่
อ๋อฮ
จะหนีไปไหนวะ เพื่อนเพื่อนรัก เอาพี่เจน
เปิดออกไปเลย ไม่ได้แล้วยังไงก็ตุ๊บ
รอให้
วิ่งวิ่งวิ่งไป
ใช่น้องอั๋นยังตึงเลยวะเธอน้องอั๋นมาไอ้นี่แล้ว
แต่เขาออกบ่ได้เขาออกบ่ได้
ออกไม่ได้เหมือนกันเลยดิ
เขาไปทางอื่นเขาไปทางอื่น
เอ้าพี่เจนทำไมออกไม่ได้อ่ะ
เธอไม่ได้แล้วเพื่อนมารอช่วยอยู่
เอ้า
เหมือนเพื่อนมารอมารอไอ้เนี่ย อย่า ไอ้หอย
โอ้ย
อีพี่เพชรปากปลาร้าไอ้สัตว์อีปากเบี้ยวไอ้เวน
เอ้าเธอไม่ได้ออกแล้วเหรอ
เธอมันโมล
เดี๋ยวินะเอาพี่เจนตาย
ก็
ออกได้ไม่ออก
อ้าวเอามาโดนอะไรอ่ะมันเอาโมลี่มาเหรอ
เพื่อนก็จะตายอะดิ
อะไรอ่ะ
อีเบี้ยวมึงนี่มัน
โอ้
ไม่เลิศเลยนะ
ย รอดรอดว่ะสามคน พี่เชอร์ดีกว่าปะ จีจีครับพี่เชอร์ ไปแล้วครับ